ข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระเจ้า วันนี้เรามาถึง2พงศาวดารบทที่ 28 นะครับ หัวข้อวันนี้ก็คือ อย่าหาทำ มันจะทำให้ชีวิตต่ำลง ในพระธรรมของพระเจ้าบทนี้จะให้ข้อคิดอะไรกับเราและเราจะประยุกต์ใช้ในชีวิตของเราได้อย่างไร เรามาดูด้วยกันนะครับ อ่านแล้วคิดชีวิตเปลี่ยนแล้วทำตามชีวิตไม่ย่ำอยู่กับที่นะครับอ่านคิดใคร่ครวญแล้วก็ทำตามทุกวันชีวิตดีขึ้นในทุกๆทาง ไม่เพียงแค่ทาง หนึ่งทางใดแต่ทุกทางในชีวิตของเราทุกด้านในชีวิตของเราจะดีขึ้นถ้าเราเชื่อฟังแล้วก็ทำตาม หนังสือของพระเยซูคริสต์นะครับ เราจะมาอ่านด้วยกันเลยนะครับในบทที่ 28 ก็มีหลายข้อด้วยกันแต่ว่า เป็น เรื่องราวชีวิตของอาหัสซึ่งเป็น กษัตริย์ที่ขึ้นครองราชย์นะครับนะ ต่อจาก ผู้เป็น พ่อซึ่ง เป็นกษัตริย์องค์ก่อนหน้านั้นนะครับซึ่งเป็นกษัตริย์ที่ดีแน่วแน่ในการทำสิ่งที่ถูกต้องนะครับเราจะมาดูว่ากษัตริย์อาหัสซึ่งเป็น ราชโอรสของโยธามซึ่งขึ้นมาเป็นกษัตริย์ นั้นมีชีวิตเป็นแบบไหนนะครับเมื่อเราอ่านหนังสือของพระเจ้าเราจะดูว่าในหนังสือของพระเจ้าเนี่ยมี กล่าวถึงความบาปไหม กล่าวถึง พระสัญญาของพระองค์ไหม กล่าวถึง มุมมองทัศนคติในการใช้ชีวิตที่เราไม่เคยได้ยินได้ฟังไม่รู้มาก่อน มีเรื่องของคำสั่งไหมนะพระเจ้าสั่งให้เราทำและสั่งห้ามไม่ให้เราทำหรือเปล่า มีเรื่องของตัวอย่างไหมนะว่ามีแบบอย่างชีวิตในพระธรรมของพระเจ้าที่เราอ่านหรือเปล่านะครับตรงนี้ก็มี หลายอย่างเลยที่ เปิดเผยนะครับแต่ผมจะนำในเรื่องของตัวอย่างแบบอย่างชีวิตนะครับมาแบ่งปันหนุนใจซึ่งกันและกันนะครับข้อที่1นะครับ ข้อที่1ถึงข้อที่4เนี่ยพูดถึงการขึ้นครองราชย์ของกษัตริย์ อาหัสนะอาหัสมีพระชนมายุ 20 พรรษาเมื่อทรงเป็นกษัตริย์ และทรงครองราชย์ในกรุงเยรูซาเล็ม 16 ปี พระองค์ไม่ทรงทำสิ่งที่ชอบธรรมในสายพระเนตรของพระยาเวห์และไม่เหมือนอย่างดาวิดบรรพบุรุษของพระองค์ พี่น้องครับเริ่มต้นก็บันทึก ถึง การทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องที่ไม่ดีแล้วนะครับเนาะซึ่งต่างจาก โยธามผู้เป็นพ่อทำในสิ่งที่ถูกต้องดีงามถึงแม้ว่าประชาชนคนอิสราเอลในเวลานั้น มีชีวิตที่เสื่อมทรามมีชีวิตที่ไม่เชื่อฟัง บัญญัติของพระเจ้าก็ตามแต่โยธามก็ยังตั้งใจเป็นผู้นำที่สัตย์ซื่อแล้วก็ทำในสิ่งที่ถูกต้อง แน่วแน่ในการที่ทำดีต่อไปถึงแม้ไม่มีใครทำตามก็ตามนะครับแต่พอมาเป็นลูกของตัวเองแทนที่จะเอาแบบอย่างที่ดีของผู้เป็นพ่อแต่กลับทำในสิ่งที่ ไม่ถูกต้องไม่ชอบธรรมในสายพระเนตรของพระเจ้า ข้อที่2นะครับ เขาทำยังไง แต่ทรงดำเนินตามทางของพระราชาแห่งอิสราเอลคือทำตาม กษัตริย์ที่เป็นกษัตริย์ฝ่ายเหนือ กษัตริย์ฝ่ายเหนือของอิสราเอลมี10เผ่า นะที่อยู่ในการปกครองของอิสราเอลฝ่ายเหนือแล้วก็อิสราเอลฝ่ายใต้เนี่ยมีแค่2เผ่า เขาอาหัสเนี่ยเป็นกษัตริย์ของอิสราเอลฝ่ายใต้นะครับ ไปดำเนินตามทางแบบอย่างของ อิสราเอลฝ่ายเหนือ รวมทั้งทรงหล่อรูปเคารพสำหรับพวกพระบาอัลพระบาอัลเป็นพระของคนคานาอันที่พวกเขากราบไหว้เพราะเขาเชื่อว่าเป็นพระที่จะอวยพรพืชผลทางการเกษตรหรือการงานอาชีพของเขาข้อที่3นะครับและพระองค์ทรงเผาเครื่องหอมที่หุบเขา บุตร ฮินโนม นะหุบเขานี้น่ากลัวมากนะครับเป็นหุบเขาที่ไป ถวายบูชาหรือบูชายันพวก พระโมเลกและทั้งหลายนะครับและทรงเผาบรรดาพระราชโอรสของพระองค์เป็นเครื่องบูชาด้วยไฟ เห็นไหม เอาลูกของตัวเองเนี่ยไปบูชายันที่หุบเขานี้เลยนะครับตามการกระทำอันน่าเกลียดน่าชังของประชาชาติซึ่งพระยาเวห์ทรงขับไล่ไปให้พ้นหน้าคนอิสราเอล ซึ่งแต่เดิมมีการบูชายันพระโมเลกในพื้นที่ตรงนี้พระเจ้าให้เข้าไปในแผ่นดินคานาอันเพื่อที่จะขับไล่แล้วก็ เอาคนที่ทำ ผิดแล้วก็ เป็นอะไรที่น่าเสียเย็นต่อพระเจ้าเนี่ยนะออกไปจากประชาชนแต่ อาหัสกลับทำในสิ่งที่พระเจ้าทรง ไม่พอพระทัยหรือพระองค์ ไม่ต้องการให้มีนะครับข้อที่4อาหัสทรงถวายสัตวบูชาและทรงเผาเครื่องหอมที่ปูชนียสถานสูงและบนเนินเขารวมทั้งใต้ต้นไม้เขียวสดทุกต้น พี่น้องครับนี่เป็นการกราบไหว้ของ คนคานาอันซึ่งอยู่ในพื้นที่แต่เดิม พระเจ้าบอกให้เข้าไปเพื่อที่จะจัดการกับสิ่งที่ไม่ถูกต้องนี้ทั้งสิ้นเลยนะครับแล้วก็กลับมาทำในสิ่งถูกต้องแต่อาหัสกลับทำในสิ่งที่ตรงข้ามกับน้ำพระทัยของพระเจ้า ตรงข้ามกับสิ่งที่พระเจ้าประสงค์ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ในเวลานี้ผู้คนที่ มีการดำเนินชีวิตทั่วไปของผู้คนที่ไม่รู้จักกับพระเจ้าไม่รู้จักกับพระเยซูคริสต์ที่ทำลักษณะแบบนี้อยู่เยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นไสยศาสตร์ ของขลัง เครื่องรางของขลังทั้งหลายนะครับเล่นกับพวก วิญญาณทั้งหลายอันนี้เป็นสิ่งที่พระเจ้าไม่ประสงค์ต้องการให้ประชากรของพระองค์ต้องไปทำแบบนั้นนะครับแล้วก็ ในช่วงนี้ตามสถานที่ต่างๆเนี่ยต้นไม้สูง ภูเขาสูงหรือธรรมชาติที่ดูแล้วเอา แปลกประหลาดอะไรเยอะนะครับดู เหมือนกับว่ามันเป็นอะไรที่ไม่ปกติทั่วไปในพวกคนก็จะกลับไปบูชาเอาผ้าเขียวผ้าแดงผ้าเหลืองไปผูกแล้วก็เอา น้ำเขียวน้ำแดงได้ไปถวายบูชาพี่น้องครับนี่คือเป็นสิ่งที่ พระเจ้าไม่ประสงค์ให้ประชากรของพระองค์ทำแบบนั้นนะครับเรามาอ่านกันต่อนะครับนะแล้วเกิดอะไรขึ้นเมื่ออาหัสเนี่ยทำผิดต่อพระประสงค์ของพระเจ้าข้อที่5ถึงข้อที่7นะครับนะเราจะมาอ่านกันเนาะเพราะฉะนั้นพระยาเวห์พระเจ้าของพระองค์จึงทรงมอบพระองค์ไว้ในพระหัตถ์ของพระราชาแห่งซีเรีย ซึ่งทรงชนะพระองค์และจับประชาชนจำนวนมากของพระองค์ไปเป็นเชลยที่กรุงดามัสกัส นอกจากนั้นอาหัสยังทรง ถูกมอบไว้ในพระหัตถ์ของพระราชาแห่งอิสราเอลซึ่งทรงชนะพระองค์ด้วยการฆ่าฟันอย่างมากมาย เพราะ เปคาบุตรเรมาลิยาฆ่าคน 120,000 คนในยูดาห์ภายในวันเดียว ซึ่งล้วนเป็นทหารกล้า ทุกคนเพราะว่าเขาทั้งหลายละทิ้งพระยาเวห์พระเจ้าของบรรพบุรุษของพวกเขาและสิครีนักรบของเอฟราฮิมยังได้ฆ่า มาอาเซียพระราชโอรสของพระราชาและอัสรีคัมอธิบดีกรมวังและเอลคานา มหาอุปราช พี่น้องคนสำคัญสำคัญ ลูกของตัวเองก็ถูกจัดการไม่เหลือเลยนะ ซีเรียก็นำกองทัพมาจัดการกับคน นะยูดาห์ 120,000 คนที่เป็นทหารกล้า นะอิสราเอลฝ่ายเหนือก็เข้ามา จัดการกับคนสำคัญคนที่เป็นกำลังของกษัตริย์อาหัสเนี่ยไม่เหลือเลยพี่น้องครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนั่นคือผลที่เกิดจากการปฏิเสธพระเจ้าหันหลังให้กับพระองค์แล้วก็ไปกราบไหว้บูชารูปเคารพ พระเจ้าให้ ศัตรูเข้ามาลุกลานแล้วก็เอาชนะพี่น้องครับนี่คือสิ่งที่ทำให้ ชีวิตของคนคนหนึ่งที่ ไปพึ่งพา วิญญาณชั่วไปพึ่งพา กำลังของตัวเอง ผลก็จะเกิดขึ้นแบบนี้ฉะนั้นเราจะไม่ทำแบบนี้เอเมนไหมครับเพราะว่าการกระทำแบบนี้ล้วนแล้วแต่ทำให้ชีวิตของเราเนี่ยต่ำลงแล้วก็เสื่อมลง เราจะมาดูกันต่อนะข้อที่8ถึงข้อที่15นะครับ นะมีผู้เผยชนะผู้รับใช้พระเจ้าคนหนึ่งเนาะในขณะที่ ศัตรูคน ซีเรีย นำผู้คน ไปเป็นเชลยนะครับแล้วก็ มีผู้รับใช้พระเจ้าผู้เผยพระวจนะเนี่ยเข้ามา ข้อที่8บอกว่าคนอิสราเอล นะจับคน 200,000 คนนะอิสราเอลฝ่ายเหนือเนี่ยจับคนอิสราเอลฝ่ายใต้ไป 200,000 คนจากพี่น้องของตนไปเป็นเชลยซึ่งมีทั้งที่เป็นผู้หญิงผู้ชายและ บุตรหญิงและได้ของริบจำนวนมากจากพวกเขาแล้วนำของริบกลับไปยังกรุงสมาเรีย กรุงสมาเรียคือกรุงเมืองหลวงของอิสราเอลฝ่ายเหนือนะครับ แต่ผู้เผยพระวจนะของพระยาเวห์คนหนึ่งที่นั่นชื่อว่าโอเดต ออกไป พบกองทัพซึ่งมายังสมาเรียและพูดกับพวกเขาว่านี่แน่เพราะพระยาเวห์พระเจ้าของบรรพบุรุษของท่านทั้งหลายทรงพระพิโรธยูดาห์ พระองค์จึงทรงมอบพวกเขาไว้ในมือของท่าน แต่ท่านทั้งหลายฆ่าพวกเขาด้วยความโกรธแค้นซึ่ง ดังไปถึงฟ้าสวรรค์ และบัดนี้พวกท่านคิดจะบังคับประชาชนแห่งยูดาห์และเยรูซาเล็มทั้งชายและหญิงให้เป็นทาสของท่าน แล้วพวกท่านเองจะไม่มีบาปต่อพระยาเวห์พระเจ้าของท่านหรือ บัดนี้ขอฟังข้าพเจ้า ขอให้ส่งพวกเชลยซึ่งท่านจับมา จากพี่น้องของท่านกลับไปเพราะว่าพระพิโรธรุนแรงของพระยาเวห์อยู่เหนือท่านทั้งหลาย คนของพระเจ้าโอเดตได้เข้ามานะ บอกกับคนอิสราเอลฝ่ายเหนือที่เอา อิสราเอลฝ่ายใต้ไปเป็นเชลย 200,000 คนโอ้ไม่น้อยนะพี่น้องครับ นะ ว่าสิ่งที่พวกท่านทำเนี่ยจะไม่ผิดต่อพระเจ้าไม่ได้ นะการที่ไป พระเจ้าทรงพระพิโรธทรง ปล่อยให้สถานการณ์เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับยูดาห์ก็จริงแต่ว่าพวกคนไปทำ ใช้ความโกรธเกลียดชิงชังความโกรธแค้นไปจัดการไปฆ่าไปทำลายชีวิตซึ่งจะไม่ผิดต่อพระเจ้า ก็ไม่ได้ นะ คนของพระเจ้าเข้ามา ขัดขวาง นะพี่น้องครับเมื่อเราเห็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องไม่ อยู่ในพระประสงค์ของพระเจ้าขอให้เราเป็นเหมือนโอเดตได้ลุกขึ้นมา พูดบางสิ่งบางอย่างลุกขึ้นมาเพื่อที่จะกระทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อที่จะไม่ให้สิ่งที่ไม่ถูกต้องเนี่ยลุกลามไปใหญ่โตมากกว่าเดิม มาก ไม่ต้องไม่ให้เกิดความเสียหายมากไปกว่าที่มีอยู่ เอเมนนะครับเราจะไม่เพิกเฉยเราจะไม่ ปล่อยปละละเลยนะครับ ขอให้เราเป็นผู้รับใช้พระเจ้าเป็นผู้ที่จะทำหน้าที่ เป็นผู้สื่อสารเป็นผู้นำ ข้อมูลข่าวสารหรือข้อความที่มาจากพระเจ้าเนี่ยออกไป นะครับเมื่อเราเห็นผู้คนรอบข้างกำลังมุ่งไปสู่หายนะไปมุ่งไปสู่ความวินาศเราจะเป็นคนหนึ่งที่ลุกขึ้นมา บอกกับผู้คนเหล่านั้นว่าพระเจ้าประสงค์ให้ พวกท่านได้รู้จักกับพระองค์เป็นการส่วนตัวมาเชื่อแล้วก็วางใจในพระองค์เราจะไม่เพิกเฉยเมื่อคนรอบข้างคนที่ อยู่ในสายสัมพันธ์คนที่เรารักเนี่ยต้องไปสู่ความพินาศ เอเมนนะครับ เนาะ แล้วก็ ข้อที่12นะครับ บอกว่าและหัวหน้าบางคนของเอฟราอิมคืออาซาริยา บุตรโยฮานัน เบเรคียาบุตรเมซิเลโมต เยสฮิสคียาบุตรซาลุมและอามาสาบุตรฮัสไลยืนขึ้นคัดค้านพวกที่กลับจากการสู้รบ พูดกับเขาทั้งหลายว่าพวกท่านอย่านำเชลยเข้ามาที่นี่เพราะท่านตั้งใจจะนำ การทำบาปต่อพระยาเวห์มาอย่างเรา ให้เพิ่มเข้ากับบาปและความชั่วของเราในปัจจุบัน เพราะความชั่วของเราก็มีมากยิ่งอยู่แล้ว และพระพิโรธรุนแรงต่ออิสราเอลก็มีอยู่แล้ว ดังนั้นพวกที่ถืออาวุธจึงละทิ้งเชลยและของริบต่อหน้าเจ้านายและชุมนุมชนทั้งหมด และบรรดาผู้ชายที่ถูกระบุชื่อก็มาอย่างพวกเชลยและสวมเสื้อผ้า ที่เอามาจากกอง ของริบนั้น ให้กับทุกคนที่เปลือยกายเขาทั้งหลายก็สวมเสื้อผ้าให้พวกเชลยและยังสวมรองเท้าให้จัดหาอาหารและก็เครื่องดื่มให้รวมทั้งชโลมตัวพวกเขาแล้วนำบรรดาคนที่อ่อนเปลี้ยในพวกเชลยขึ้นลากลับมาอย่างพี่น้องของพวกเขาที่เมืองเยริโคคือเมืองต้นอินทผลัมแล้วเขาทั้งหลายก็กลับไปยังกรุงสมาเรีย นะครับพวกเขาก็เชื่อฟัง คำพูดของผู้เผยชนะ แล้วก็ ปล่อยให้กับ เชลยเนี่ยได้กลับไปยัง เยริโคกลับไปยังเยรูซาเล็มนะพวกเขาก็กลับไปยังสมาเรียของเขา นะเราเอามาอ่านกันต่อนะครับเมื่อสถานการณ์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบนี้กษัตริย์ อาหัส ทำยังไงต่อนะครับ ข้อที่16ในเวลานั้นกษัตริย์อาหัสทรงใช้คนไปหาพระราชาแห่งอัสซีเรีย เพื่อขอความช่วยเหลือ เพราะคนเอโดมบุกรุกเข้ามา และโจมตียูดาห์ทั้งจับคนไปเป็นเชลย ในเวลาต่อมาสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ความพ่ายแพ้ความเสียหายที่เกิดขึ้นแทนที่อาหัสได้กลับใจได้ทิ้งบาปแล้วก็กลับมาหาพระเจ้าไม่เลยนะครับ พระเจ้าให้ คนเอโดมเนี่ยเข้ามาโจมตี แล้วอาหัสแทนที่จะพึ่งพระเจ้าแล้วก็ร้องทูลต่อพระเจ้ากลับมาหาพระเจ้า แต่กลับไปหาความช่วยเหลือจากมนุษย์นั่นคือ อัสซีเรีย นะ ข้อที่18 และคนฟิลิสเตียเข้าปล้นเมืองต่างๆในบริเวณเนินเซเฟลาและในภาคใต้ของยูดาห์พวกเขายึดเมืองเบธเชเมสอายาโลนเกเดโรตโสโคกับบริเวณชนบททิมนากับบริเวณชนบทและกิมโช กับบริเวณชนบทแล้วพวกเขาก็อาศัยอยู่ในที่เหล่านั้น นะฟิลิสเตียก็เข้ามา รุกรานแล้วก็ยึดพื้นที่ เพราะพระยาเวห์ทรงทำให้ยูดาห์ตกต่ำลง เนื่องด้วยอาหัสพระราชาแห่ง ชาวอิสราเอลเพราะอาหัสทรงทำให้เกิดการหลงระเริงอยู่ในยูดาห์และทรงทำการไม่ซื่อสัตย์อย่างยิ่งต่อพระยาเวห์น้องครับ เมื่ออาหัสผู้นำประเทศกษัตริย์ของประเทศได้ ทำให้ ประชาชนหันหลังให้กับพระเจ้ารื่นเริงในโลกียวิสัยในวิถีบาปพระเจ้าทรงทำให้ยูดาห์เนี่ยตกต่ำลงตกต่ำลง เมื่อเราหันหลังให้กับพระเจ้า นะ เริงสำลังในความบาปชีวิตของเราก็จะตกต่ำลงชีวิตของเราก็จะย่ำแย่ลงชีวิตของเราจะเสื่อมทรามลงไปอย่างต่อเนื่องเมื่อเราอยู่ในวิถีของโลกวิถีของโลกนี้จะเป็นวิถีที่ เหมือนบันไดเลื่อนที่เลื่อนลง เราไม่ได้ทำอะไรเราอยู่เฉยๆชีวิตของเราก็ต่ำลงถ้าเราอยู่ในกระแสของโลกใบนี้ อยู่ในค่านิยมของโลกใบนี้อยู่ในความเสื่อมทรามของโลกใบนี้ชีวิตของเราความคิดการกระทำ วิถีชีวิตของเราก็จะเสื่อมทรามลงไปตามโลก เพราะว่าโลกนี้มันเสื่อมทรามลงไม่ว่า จะมีการศึกษาสูงจะมีความรู้ความเข้าใจสติปัญญาในเรื่องวิชาการเรื่องของหลักการเทคโนโลยีหรือ ในเรื่อง พัฒนาการต่างๆอะไรต่างๆมากมายก็ตามแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้หันหลัง ให้กับวิถีของโลกแล้วก็พึ่งพระเจ้า ละทิ้งบาปแล้วก็ติดตามพระเจ้าอย่างจริงจัง เราก็จะเสื่อมทรามไปตามโลก ความรู้ความเข้าใจไม่สามารถที่จะช่วยมนุษย์ให้มีจิตใจที่สูงส่งขึ้นมาได้ ถูกไหมครับนะ พระเจ้าทรงทำให้ยูดาห์เนี่ยตกต่ำลงแย่ลง เพราะกษัตริย์ไม่ซื่อสัตย์ ต่อพระเจ้าพระยาเวห์ นะข้อที่20ดังนั้น นะทิลัตปีเลเสอร์พระราชาแห่งอัสซีเรีย ยกมาต่อสู้กับพระองค์และทำให้พระองค์ทุกข์ยากแทนที่จะช่วยให้เข้มแข็ง เพราะอาหัสทรงยึดทรัพย์สินจากพระนิเวศของพระยาเวห์ พระราชสำนักและจากบ้านเรือนของบรรดาเจ้านายเพื่อถวายแด่พระราชาอัสซีเรียแต่ก็ไม่เป็นประโยชน์ต่อพระองค์เลย พี่น้องครับ เมื่ออาหัสนะพึ่งตัวเอง คิดว่าตัวเองทำในสิ่งที่ถูกที่ใช่พระเจ้าก็ทำให้ การลุกลานของอิสราเอลฝ่ายเหนือของซีเรียเข้ามายังไม่พอ พระเจ้าให้เกิด การโจมตีนะไม่ว่าจะเป็นฟิลิสเตียไม่ว่าจะเอโดมเข้ามานะอาหัสพึ่งกำลังมนุษย์อีกนะครับพึ่งกำลังของตัวเองสติปัญญาความรู้ความสามารถของเรือพึ่งไสยศาสตร์รูปเคารพ นะก็ไม่สามารถที่จะช่วยชีวิตที่ดีขึ้นได้แล้วต่อมามีปัญหาก็พึ่งกำลังของมนุษย์ไปหาอัสซีเรียขอความช่วยเหลือจากอัสซีเรียแทนที่จะขอความช่วยเหลือหันหลังให้กับรูปเคารพแล้วก็มาพึ่งพระเจ้าไม่เลยเขาหันไปหา มนุษย์นะครับแล้วก็ มนุษย์ก็ไม่สามารถที่จะช่วยแล้วก็ ให้ ประสบความสำเร็จได้นะในพระธรรมของพระเจ้าเมื่อเราอ่านเราพบว่า อาหัส ก็เจอกับอัสซีเรียที่เข้ามาโจมตี นะอาหัสทำยังไงอาหัสพึ่งวัตถุสิ่งของหรือทรัพย์สินเงินทองเขาเอาทรัพย์สินที่มาจากที่อยู่ในพระนิเวศของพระเจ้าเอาจากบ้านเรือนของประชาชนรวบรวมเพื่อที่จะเอาทรัพย์สินเหล่านี้ให้กับกษัตริย์อัสซีเรียให้กับปิลัต ทิตลัตปีเลสือนะพระราชาของอัสซีเรียเขาก็คิดว่าเงินทองเหล่านี้จะทำให้ อัสซีเรียเนี่ยพอใจแล้วก็ไม่ทำลายเขา แต่ ไม่เป็นผลนะในพระธรรมของพระเจ้าบอกว่าไม่เป็นประโยชน์ต่อพระองค์เลย เพราะเมื่อเราเผชิญกับปัญหาอุปสรรคเรามาพึ่งพระเจ้าหรือว่าเราพึ่งเงินทองของเราวัตถุสิ่งของของเรา ทรัพย์สินเงินทอง สิ่งที่เป็นวัตถุทั้งหลายเราพึ่งสิ่งเหล่านั้นหรือเปล่าขอพระเจ้าเมตตานะครับเรามาอ่านกันต่อนะข้อที่22ถึงข้อ27อาหัสหลงจากทางของพระเจ้าแล้วก็สิ้นพระชน หลงไปจากทางของพระเจ้าจน ชีวิตที่ จากโลกนี้ไปนะครับข้อที่22ในเวลาทุกข์ยากกษัตริย์อาหัสองค์เดียวกันนี้ก็ไม่ซื่อสัตย์ต่อพระยาเวห์มากยิ่งขึ้น เพราะพระองค์ทรงถวายสัตวบูชาแก่พระของกรุงดามัสกัส ซึ่งทำให้พระองค์พ่ายแพ้โดยตรัสว่าเพราะว่าพระของพระราชาแห่งซีเรียช่วยพวกเขา เราจะถวายสัตวบูชาแก่พระเหล่านั้นเพื่อให้ช่วยเราแต่พระเหล่านั้นกลับเป็นสิ่งที่ทำลายพระองค์และอิสราเอลทั้งหมดด้วยพี่น้องครับ สิ่งที่เป็น ความผิดพลาด สิ่งที่ทำให้พ่ายแพ้สิ่งทำให้เสื่อมทรามลงย่ำแย่ลงตกต่ำลงไป ไม่ได้เป็นบทเรียนให้กับอาหัสแม้แต่นิดเดียว เมื่อเราเผชิญกับปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้นพี่น้องครับทุกความล้มเหลวทุกสิ่งที่เกิดขึ้นทุกสถานการณ์ที่เกิดขึ้นขอให้เป็นบทเรียนที่เราจะเรียนรู้เปลี่ยนแปลงไปสู่ทางที่ดีขึ้นไม่ใช่เปลี่ยนแปลงไปสู่ในทางที่แย่ลง เอเมนนะครับทุกสถานการณ์ปัญหาที่เกิดขึ้นขอให้เป็นสถานการณ์ปัญหาที่ทำให้ชีวิตเราสูงขึ้นเป็นเหมือนบันไดที่ทำให้ชีวิตของเราถูกยกขึ้นนะสูงขึ้นสูงขึ้นไปสู่แผนการและพระประสงค์ของพระเจ้าไปสู่การดำเนินชีวิตที่เชื่อฟังและสัตย์ซื่อกับพระองค์เอเมนนะครับนะในเวลานี้เรามาเห็นถึงชีวิตของ อาหัสที่ ไปผิดทางแล้วยังไม่กลับใจยังไปต่ออีกนะครับโอ้โหนะตกต่ำย่ำแย่แล้วเขาก็คิดว่าโอ้ พระของ ซีเรียน่าจะเป็นพระที่ช่วยซีเรียให้มีชัยชนะแล้วก็ไปกลับไหว้บูชาพระของซีเรียดีกว่า นะครับแต่ นั่นคือหายนะ พระเหล่านั้น กลับ ทำลาย นะอาหัสแล้วก็อิสราเอล ข้อที่24อาหัสทรงรวบรวมเครื่องใช้ของพระนิเวศของพระเจ้าและตัดเครื่องใช้ของพระนิเวศของพระองค์ออกเป็นชิ้นๆพระองค์ทรงปิดประตูพระนิเวศของพระยาเวห์พระองค์ทรงสร้างแท่นบูชาสำหรับพระองค์เองในทุกมุมเมือง ของกรุงเยรูซาเล็ม เอาไปกลับไหว้พระต่างชาติแล้วไม่ประสบความสำเร็จเอา พระของตัวเอง นะทำตัวเองเป็นรูปเคารพ ไปตั้งรูปเคารพทั้ง ตามมุมหัวเมืองต่างๆนะแล้วก็ปิดประตูพระนิเวศแล้วก็ ไม่ให้ใครเข้าไปนะ เรามาดูกันต่อนะว่าเกิดอะไรขึ้นนะข้อที่25พระองค์ทรงสร้างปูชนียสถานสูงในเมืองทุกเมืองของยูดาห์เพื่อเผาเครื่องถวายพระอื่นๆซึ่งทำให้พระยาเวห์พระเจ้าของบรรพบุรุษของพระองค์ทรงพระพิโรธ ส่วนพระราชกิจอื่นๆและเรื่องราวทั้งหมดของพระองค์ตั้งแต่ต้นจนจบดูซิล้วนถูกบันทึกไว้ในหนังสือของพงศาวดาร ขออภัยหนังสือพงกษัตริย์ของยูดาห์และอิสราเอลแล้วอาหัสทรงล่วงหลับไปอยู่กับบรรพบุรุษของพระองค์เขาทั้งหลายก็ฝังพระศพไว้ในกรุงคือในกรุงเยรูซาเล็มแต่พวกเขาไม่ได้นำพระศพไปไว้ในอุโมงค์ของพระราชาแห่งอิสราเอล และเฮเซคียาพระราชโอรสของพระองค์ก็ทรงขึ้นครองราชย์แทนพระองค์ พี่น้องครับ เป็นกษัตริย์ที่ ชั่วร้ายที่สุดเป็นกษัตริย์ที่ เลวทรามที่สุดเป็นกษัตริย์ที่ นำประชาชนคนยูดาห์หันหลังให้กับพระเจ้าทิ้งพระเจ้า นี่คือ ชีวิตที่ เรา จะไม่ทำตามแบบอย่างนี้เอเมนไหมครับและเราจะไม่ทำตามสิ่งที่อาหัสได้ทำเราจะไม่พึ่งสติปัญญาของความเป็นมนุษย์เราจะไม่พึ่งกำลังของมนุษย์เราจะไม่พึ่ง รูปเคารพไม่พึ่ง ไสยศาสตร์เครื่องรางของขลังเราจะไม่พึ่งวัตถุสิ่งของเพราะว่าสิ่งเหล่านี้ เมื่อเราพึ่งแล้วก็หันหลังให้กับพระเจ้าแล้วก็ทะนงตนเย่อหยิ่ง มีแต่ ความเสื่อมทราม มีแต่ทางที่จะตกต่ำลงทางเดียว มาถึงข้อคิดคำถามจากพระคำของพระเจ้าสิ่งที่คุณทำในวันนี้ทำให้ชีวิตของคุณเป็นอย่างไร การกระทำของเราแต่ละวันทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นหรือว่าชีวิตของเราแย่ลง การตัดสินใจการเลือก ในแต่ละครั้งทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นไหมนี่คือคำถาม นะครับผมก็ถามตัวเองว่าแต่ละวันที่ผมทำแต่ละสิ่งที่ตัดสินใจ มันดีขึ้นไหม แล้วก็ปัญหาอุปสรรคต่างๆที่ เราประสบพบเจอเนี่ยมันเป็นบทเรียนที่จะทำให้เราเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีวิธีการที่ดีขึ้นเราพบวิธีใหม่เราพบวิธีที่จะไปต่อที่ดีกว่าเดิมไหมหรือว่ามันทำให้แย่ลงเสื่อมทรามลงไปนะครับทุกวันอธิษฐานต่อพระเจ้าขอพระเจ้านำพาให้สถานการณ์เราอาจจะไม่ใช่เป็นผู้นำเหมือนกษัตริย์อาหัสแล้วก็ ไม่มีบทบาทหน้าที่อะไรที่ใหญ่โตมากมายแต่ว่าการตัดสินใจการเลือกการกระทำของเราแต่ละวันเนี่ยนะครับ เราพึ่งพระเจ้าหรือว่าพึ่งกำลังสติปัญญาของตัวเอง เราพึ่ง ทรัพย์สินเงินทองหรือว่าเราพึ่ง ความไม่จำกัดของพระองค์เราพึ่งฤทธิ์เดชของพระองค์ ดังนั้นเราก็ต้องทำในส่วนของเราส่วนที่เราต้องทำก็ต้องทำ กำลังเรี่ยวแรงที่จำกัดของเราเราก็ต้องใช้อย่างเต็มที่และมากกว่าความจำกัดของกำลังเรี่ยวแรงหรือสติปัญญาวัตถุสิ่งของที่พระเจ้าประทานให้กับเราที่เราใช้ คือ ความอัศจรรย์ของพระเจ้าฤทธานุภาพของพระเจ้าฉะนั้นขอให้ทุกสถานการณ์ทุกปัญหาทุกสิ่งที่เราเลือกเราตัดสินใจเราเผชิญนั้นจะเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตของเราสูงขึ้นเอเมนนะครับ จะทำอย่างไรให้ชีวิตสูงขึ้นทางเดียว ผมเชื่อว่าทุกคนต้องการให้ชีวิตดีขึ้นชีวิตสูงขึ้นชีวิตที่ บรรลุเป้าหมายตามที่พระเจ้าประสงค์ ถูกไหมครับเราไม่ต้องการให้ชีวิตย่ำแย่ลงเราไม่ต้องการให้ชีวิตของเรานั้นเสื่อมทรามลงไปแล้วเราจะทำอย่างไรให้ชีวิตของเราสูงขึ้นทางเดียว พี่น้องครับมีแค่การพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์พึ่งพระเยซูคริสต์อ่านพระธรรมของพระองค์แล้วทำตามของพระองค์ นี่แหละคือทางเดียวที่จะทำให้ชีวิตเราสูงขึ้นดีขึ้นถ้าเราไม่เชื่อฟังแล้วก็ไม่ทำตามชีวิตของเราก็จะมีแต่ตกต่ำแย่ลงนะครับพึ่งพระองค์ด้วยกันจะหนุนใจคนรอบข้างให้พึ่งพระคริสต์เพื่อชีวิตสูงขึ้นได้อย่างไร เราต้องการเห็นคนรอบข้างทุกๆคนเนี่ยนะครับชีวิตสูงขึ้นดีขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องด้านใดนะครับทุกด้านของชีวิตเราต้องการเห็นชีวิตที่ดีขึ้น เราต้องการเห็นพี่น้องของเราที่เผชิญกับปัญหาวิกฤตการเงินนะเพราะเขาใช้การเงินที่ไม่ถูกต้องยิ่ง ทำให้สภาพทางการเงินเนี่ยแย่ลงสุขภาพแย่ลงชีวิตครอบครัวแย่ลงงานชีวิต มี ความทุกข์เนี่ยมากขึ้นชีวิตก็ตกต่ำย่ำแย่ลงไปเราไม่ต้องการเห็นพี่น้องของเราเป็นแบบนั้นถูกไหมครับเราต้องการเห็นพี่น้องเพื่อนของเราเนี่ยมีชีวิตที่สูงขึ้นแล้วก็มีผู้เดียวคือพระเยซูคริสต์ที่จะทำให้ชีวิตสูงขึ้นได้เราจะบอกแล้วก็หนุนใจให้เขาได้มาเชื่อแล้วก็พึ่งพระเจ้าเพื่อชีวิตของเขาจะสูงขึ้นได้อย่างไรเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายแต่สิ่งที่เราทำได้เลยนั้นก็คือ เราพึ่งพระเยซู ให้พระเยซูนำเรา ให้พระเยซู ประทานสติปัญญาแล้วก็นำเราผ่านสถานการณ์ต่างๆเมื่อเราเชื่อฟังแล้วก็ทำตามพระองค์ชีวิตทุกด้านในชีวิตของเราก็สูงขึ้นชีวิตที่เป็นแบบนี้ก็จะทำให้คนรอบข้างได้ เห็น แล้วก็วันหนึ่งเมื่อเขาเปิดใจ เราก็มีโอกาสที่จะแบ่งปันเรื่องราวของพระเยซูคริสต์ให้กับเขาเมื่อเขารับเชื่อในพระองค์ให้พระองค์ครอบครองนำพา ชีวิตของเขาทุกด้านชีวิตของเขาก็จะสูงขึ้นเอเมนนะครับ ให้เราใช้เวลานี้อธิษฐานต่อพระเจ้าร่วมกันนะครับอะไรคือข้อคิดอะไรคือสิ่งที่เราจะเชื่อฟังแล้วก็ทำตาม ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับข้อคิดในเช้าวันนี้ เราไม่ต้องการให้ชีวิตตกต่ำย่ำแย่ลงไปพระองค์เจ้าค่ะขอให้ชีวิตของเราได้รับบทเรียนจากชีวิตของกษัตริย์อาหัส ซึ่ง ปฏิเสธพระองค์แล้วก็ทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องขอพระเจ้าทรงโปรดที่จะช่วยเราที่จะไม่ ทำในสิ่งที่ผิดต่อพระประสงค์ของพระองค์ และที่จะทำในสิ่งที่พระองค์ประสงค์เท่านั้นเพื่อชีวิตของเราจะสูงขึ้นพระองค์เจ้าค่ะเราอธิษฐานทูลต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็มให้กับพวกเราทุกคนนะครับหากว่าข้อคิดนี้เป็นประโยชน์เป็นพระพรก็แบ่งปันพระพรด้วยการแชร์ออกไปขอพระเจ้าอวยพรครับ
ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป